แม่ออกจากบ้าน
ทั้งสองใจเย็นก่อนนะครับ คือใครก็ได้ครับช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะ ทำไมถึงเสียงดังกันขนาดเนี้ยไม่อายเพื่อนบ้านบ้างเหรอครับ
เมียแกนั่นแหละเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้อยู่ๆก็จะลงไม้ลงมือกับแม่แม่กลับเข้ามาในบ้านมันก็ยืนทำหน้าบูดหน้าบึ้งโมโหอาละวาดโวยวายแล้วก็ต่อว่าแม่ที่แม่เอาเงิน1 ล้านเนี่ยไปซื้อบ้านในตัวเมืองให้กับน้องชายแกแล้วก็หาว่าแม่ลำเอียงแล้วก็ไล่แม่ไปอยู่กับน้องชายแกด้วยนะทีมเมียแกทำแบบนี้กับแม่เนี่ยมันไม่ถูกต้องนะ แบบเนี้ยมันไม่ให้เกียรติแม่เลยอ่ะนี่แม่ยังมีที่ยืนในบ้านหลังนี้อยู่หรือเปล่าอ่ะ
แม่ครับ แล้ว ไอ้เงิน1 ล้านที่แม่ให้น้องไปซื้อบ้านเนี่ย มันคือยังไงครับแม่ ทำไมแม่มีเงินเยอะขนาดนั้นน่ะ ผมไม่เคยรู้เลยนะครับ ว่าแม่มีเงินมากขนาดนั้นน่ะ ไมค์ แล้วไมค์รู้เรื่องไอ้เงิน1 ล้านนี้ได้ไงอะ ผมไม่เห็นเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยนะ
ฉันเนี่ยไม่รู้หรอกนะว่าแม่คุณน่ะเขาเอาเงินมาจากไหน แต่ที่แน่ๆเนี่ยวันนี้ แม่คุณใช้ให้ฉันไปซื้อของบำรุงร่างกายให้กับเมียน้องชายคุณ ซึ่งฉันก็ทำตามที่แม่คุณบอก แล้วก็ซื้อของไปให้ถึงบ้าน แต่พอไปถึงเนี่ยไม่เจอใครอยู่บ้านเลยสักคน สุดท้ายฉันต้องโทรหาเขา เขาก็บอกว่าพวกเขาอะย้ายบ้านเข้าไปอยู่ในตัวเมืองกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันเองก็สงสัยนะว่าพวกเขามีเงินที่ไหนไปซื้อบ้านในเมือง เพื่อนบ้านของเขาเนี่ยก็เลยเดินมาบอกฉันว่าแม่คุณเนี่ยแหละ เป็นคนไปซื้อบ้านให้พวกน้องๆอยู่เอง ฉันเองก็ไม่รู้หรอกนะว่าแม่คุณเขาเอาเงินมาจากไหนอะ ทีม แม่ของคุณเนี่ยเขาลำเอียงขนาดเนี้ย เขาลำเอียงมากเลยนะ ตอนที่เราสองคนแต่งงานกันน่ะ แม่คุณไม่เห็นช่วยอะไรขนาดนี้เลย ตอนนั้นน่ะ แม่คุณบอกว่าอะไร บอกว่าครอบครัวคุณไม่มีเงิน ไปร้องห่มร้องไห้ต่อหน้าพ่อแม่ฉันให้เขาสงสารให้เขาเห็นใจ สุดท้ายพ่อแม่ฉันเขาก็ใจอ่อน ไม่ยอมเอาสินสอดสักบาท แถมยังซื้อบ้านหลังนี้ให้ รถของเราเนี่ยก็เก็บเงินซื้อกันเอง แต่พอตอนน้องคุณแต่งงานล่ะ แม่คุณกลับให้เงินตั้งล้านหนึ่งเนี่ยนะเพื่อให้เขาไปซื้อบ้านหลังใหม่กันน่ะ ถ้าแม่คุณเขาลำเอียงรักน้องชายคุณมากขนาดเนี้ยก็ให้เขาไปอยู่ด้วยกันเลย ไม่ต้องมาอยู่กับเรา
ไม่ครับ ที่ไมค์พูดเนี่ยคือเรื่องจริงไหมครับแม่
อืม เออทีมอย่างนี้นะลูกนะคือแม่เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะปกปิดหรือว่าจะปิดบังอะไรลูกเลยนะแต่ตอนเนี้ยน้องชายลูกมันต้องแต่งงานแล้วทางบ้านฝั่งผู้หญิงอ่ะเขายื่นคำขาดว่าต้องซื้อบ้านในตัวเมืองเท่านั้นไม่งั้นน่ะเขาจะไม่ยอมแต่งงานกับน้องชายแกอะแล้วแกก็รู้ใช่ไหมล่ะว่าน้องชายแกเนี่ยมันติดคุกมาตั้ง3 ปีแล้วอ่ะออกมามันก็ไม่เป็นล้อเป็นพายอ่ะงานการอะไรมันก็ไม่มีทำแล้วมันจะเอาเงินจากไหนไปซื้อบ้านล่ะลูก แม่ก็ต้องช่วยใช่ไหมแม่ก็เลยเอาเงินเก็บอะลูกที่พ่อฝากไว้ก่อนตายอะ1 ล้านบาทไปซื้อบ้านให้น้องมันอะไม่งั้น